สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพล บ้านและที่ดินทั่วไทยนะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับแปดสิบสี่ตารางวา นะครับเนื้อที่แปดสิบสี่ตารางวานะครับ ด้านหน้าอยู่ติดกับถนนนะครับ เนี่ยเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นถนนลาดยางเป็นถนนทางหลวงชนบท นะครับซึ่งก็ ด้านหน้าเนี่ยก็อยู่ติดกับถนนเส้นนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่ดินของเราเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยครับ เนื้อที่แปดสิบสี่ตารางวานะครับ ซึ่งถ้ามาก็สังเกตง่ายๆก็จะมีป้ายตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ มี นะครับเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไฟฟ้าก่อนนะครับ นี่ครับมีไฟฟ้า ครับตอนนี้ทุกๆท่านกำลังชม ช่องของณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยอยู่ใช่ไหมครับถ้าใช่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปต่อๆไปก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม ซึ่งผมเองก็เป็น นะครับตัวแทนรับจัดหารับฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด และผมก็รับงานฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับการคิดค่าบริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับขายไม่ได้ไม่เอาตังค์และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับเพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือณัฐพล นะครับบ้านที่ดินทั่วไทย นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากครับ แล้วก็มีน้ำประปา นะครับน้ำประปานี่เป็นน้ำประปาของการประปา ส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็เอกสารหลักฐานนี่เป็นนสสี่จ หรือว่า นะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เนื้อที่ แปดสิบสี่ ตารางวา นะครับก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีกำแพง นะครับ ทางทิศตะวันออกก็จะมีกำแพง นะครับตลอดนะครับตลอดแนวเลยนะครับตรงนี้ ถ้าเราซื้อที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้อง นะครับไม่ต้องสร้างรั้วนะครับตรงนี้มีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หน้ากว้างก็จะอยู่มาตรงนี้เลยครับมาเรื่อยๆตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยมาตรงนี้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็มาถึงเนี่ย ตรงเนี่ยเสาปูนนี่เลยครับ หน้ากว้างเลยนะครับแล้วก็ไปด้านหลังก็นี่แหละครับ ไป ถึงเนี่ยเสาปูนนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ไป ริมต้นไม้นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ เหมาะที่จะซื้อเพื่อก่อสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัยนะครับ แล้วก็บ้านที่อยู่ใกล้ๆก็เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เพิ่งเข้ามาอยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกหลังหนึ่งใกล้ๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางนี่สะดวกสบายนะครับมาตรงนี้เดี๋ยวผมใช้ดูบริบทด้านหน้า นะครับพื้นที่ด้านหน้าเลยนะครับตรงนี้ นะครับมีแต่บ้านหลังสวยๆเลยนะครับที่อยู่ใกล้ๆ นะครับ แล้วก็ไปทางทิศตะวันออกตรงนี้นะครับ ห่างจากตรงนี้ไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร นะครับก็จะถึงเขตเทศบาล อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขับรถประมาณสักสิบนาทีก็ถึงนะครับ แล้วก็ห่างจากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร นะครับก็จะถึงถนนทางหลวงแผ่นดิน นะครับเส้นสองสองหกนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ นะครับโอ้ถือว่าเป็นที่แปลงสวยเลยนะครับ ราคาขาย นะครับขายยกแปลงนะครับ สามแสน บาท สามแสน บาทโอ้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ที่ดินที่อยู่ใน นะครับ บริเวณแถวๆนี้นะนะครับ ส่วนใหญ่ ที่ติดกับถนนนะครับสายหลักนี้นะครับ เขาจะขายราคา นะครับหนึ่งร้อยตารางวานะครับ ขั้นต่ำเลยเขาจะขายอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทนะครับ แต่แปลงนี้เนื้อที่ แปดสิบสี่ ตารางวาเนี่ย นะครับ ก็จะขายเพียง สามแสน บาท นะครับ แปดสิบสี่ ตารางวาก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงค่อนข้างจะสวยทีเดียว นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับบ้านจัดสรร นะครับ ที่เขาจัดสรรเนี่ยนะครับ เขาจะใช้พื้นที่ในการก่อสร้างบ้าน นะครับ เพียง ห้าสิบ ตาราง ห้าสิบ ตารางวาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขายบ้านอยู่ที่ราคาประมาณ สองล้านกว่าบาท นะครับ แต่ตรงนี้นี่ที่ดิน แปดสิบสี่ ตารางวานะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยถือว่าโอ้โห นะครับ ถือว่าถูกนะครับ ราคานี้ สามแสน บาทนะครับ ราคาเนี่ยยังต่อรองได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ หมายเลขโทรศัพท์อดีลาก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า นะครับ วันนี้ผมก็ นะครับขอขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของที่ดิน นะครับใจดีใจดีนะครับ ได้ติดต่อให้ผมก็ณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไปสนใจก็โทรมานะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ